เดี๋ยวว่าตามนะคะ ยะมะหัง ครูอาจาริยัง สรณังคโต อิมินา สการเรนะ ครูอาจาริยัง อภิปูชยามิ ข้าพระเจ้าทั้งสอง ชื่อนามสกุลจ้ะ ขอไหว้ซึ่ง ครูมนุษย์ ครูเทพไทยเทวา ที่ประดิษฐาน ปกปักรักษา พ่อแม่ครูบาอาจารย์ วันนี้ ลูกทั้งสอง ธิดานาคีน้อย แห่งแบนแป้ง ลูกสาวพญานาค ขอบารมี พ่อแม่ครูบาอาจารย์ อันมีอาจารย์เติ้ล ตะวัน หมอดูเศรษฐี อาจารย์เบ อาจารย์ก้อนคำลำโคง พร้อมด้วยพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่ตั้งอยู่ เบื้องหน้า ของข้าพระเจ้านี้ วันนี้ ข้าพระเจ้า ขอบารมี เปิดทิพยเนตร เปิดกายสังขาร ให้สว่างไสว ขอบารมี แม่ครูแห่งการลำ ทั้งหลาย ที่เป็นสักขีพยาน ในการนี้ ให้ข้าพระเจ้า ได้ประสบความสำเร็จ ในท่าไล่ลำ บูชา เทพไทยเทวา บูชา พระแม่โสมา ด้วยบารมี จิตอันเป็นบริสุทธิ์ ของข้าพระเจ้านี้ ขอบรมครู ผู้เป็นมนุษย์ โปรดจงรับรู้ และอำนวย อวยพรชัย ให้แก่ข้าพระเจ้า ด้วยเถิด สาธุ สาธุ สาธุ
เป็นมหามงคล ด้วยสิทธบูชาแห่งนาค ข้าพเจ้าขออำนาจแห่งองค์นาคราช ประทานสิทธิโชค เอายิบมาอีหลาผู้ละองค์ผู้ละอันเอาคนเดี๋ยวเขาสิว่าเฮาล็อกเลข นี่เจ้าพ่อล็อกนี่ เอาหนึ่งสองสามหยิบหนึ่งอันนะจ๊ะโอเค แล้วเอาไปจุดเด้อ ของธัญญา ลาล่าตัวนี้ธัญญามาลูกมา เหมือนกันปูลือนี่นาคราชมาสองอันอ่ะ มันบ่ต้องไปยากหยังอ่ะขอบารมี
สาธุสาธุนะครับของธัญญาเลขปูลือของลาล่าอ่ะอธิษฐานตลก เดี๋ยวเสร็จจุดเสร็จจะเขียน ให้เห็นชัดๆนะครับสาธุปังๆเรื่องวันนี้ 17 กุมภาพันธ์
ล็อกไหมครับแม่
โมเวยอันเจิญโมยเฮยนากระบูบูเจียมาเอ๋ยอัญเชิญเสด็จเสวยเบยมา โมเมยอันเจีย โมเอ๋ยกาจันโห แม่โสมาศรีวิกาเทวีอัญเชิญเถิดพระพุทธเจ้าค่ะ น้อมพระบารมีแห่งบุญ องค์แม่ และองค์เจ้าย่าทุกๆพระองค์จงเสด็จลงมาช่วย บารมีบุญของข้าพระพุทธเจ้าพร้อมอาจารย์ก้อนคำนั้น จึงได้อัญเชิญถวายเป็นบารมีเชิญเสด็จเถิด
มาลำเยอะมากวันนี้นางรำมาลำถวายแม่เยอะมาก นขนองชั้นกองงอนทันแสงอินทราส่งเสียงสินจากนาคนาคาพระปันแต่ง เกศาดำละดอกดัวธรณีแปลง ลาเนตรแสงส่องสะกดดูงดงาม จุติเป็นมนุษาเทวาสิน จิตยังโหยหาจินถิ่นเคยเนา เพียรบุญสาสมบุญสร้างดังดวงเก่า ปู่ย่าเฝ้าคุ้มครองเจ้าทุกก้าวเดิน เจอทุกสุขสุดหัวพนานา บุญซอยหับพลาผลดลส่งอยู่ ทางปั่นแตงแปงเขียนเวียนจีบอยู่ ทุกทิศหูน้ำยันเจ้าแม่นเต่าคือ สุดสิพันนานาแห่งพระธิดานาคีใหญ่ปุยาซ่องสร้างไว้มาลำป่อนว่าอ่อนถวยยุลญาติย้วยให้หน่วยนาฏพิลาสินให้แอนอินไปตามลมชายเจือโชมมีลมลันสองก่อนนั้นให้สวมก่อนสอดใส่ทำมาลงเลื่อนแต่งไว้สองวันขาดประดับพลอย
ขอบารมีแห่งองค์แม่ จงเสด็จลงมาประทานโชคประทานลาภ
สอยมณีแก้วแพ้วพันผ้าใส่ผ้าถุงยกระนกไว้ห่มแผ่หลิวแผ่นทอง
ให้เกิดเป็นบารมีบุญ ในการสร้างบุญในครั้งนี้
สองทางพังแสงต่างสุนทรมีแต้มแต่งสู่คนให้ยังงามยำปอน
ชัยยะชัยยะบารมีจงเกิดเป็นมหามงคล คิดการอันใดสำเร็จมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ
ย่อเย็นยอดเดินก่อนสอดใส่ก้าวขาปวดและใส่ถวายก่อนทา
10 นิ้วพระนมกราบก้มนมัสการ น้อมนำบูชาครู
นำยันทานปู่ย่านาคาสวมเสียนเก่าลงมาให้เกิดฤทธิ์ดังเลือสั่ง
คิดการสิ่งใดสำเร็จมุ่งมา่ปรารถนา ด้วยพรชัยอันชัยมงคล
ดังนางฟ้านาคินจินดาดินปรากฏเป็นเกิดแล้วถวยลำก่อนว่าบูชา
น้อมเป็นพลังบุญ ให้เกิดเปิดโชค 10 ทิศบารมีแห่งองค์พญานาค น้อมบารมีบุญชัยยะชัยยะบารมีสาธุพุทโธเปิดธัมโมเปิดสังโฆเปิดเปิดด้วยนะโมพุทธายะนะชาริติ
โอโนละขอเดชา พระเวทเรื่องเดชพระสัมมาละสาธุสาแม่นลำก่อนยอก่อนขึ้นถวยไทยท้าว ไหว้องค์ฐานองค์เจ้าสะพานอยู่องค์อินพรหม ผู้หูเท วาผู้ยิ่งใหญ่ องค์นาคไทยเจ้าบาดาล องค์ยานผู้เกลิงไกล ขอผู้ยา ไทยโมทนาและอยู่ทรง
สาธุด้วยมหาบารมีบุญแห่งองค์พ่อ น้อมเป็นพุทธมหาบารมีชัยบารมีจงบังเกิด ให้เป็นโชคลาภเงินทองชัยยะชัยยะมหาบารมี สาธุมหาเทพและเทวานาคราชจงเปิดสิทธิ มหาเทวบูชา พระพุทธเปิดสิทธิมหาโภคทรัพย์จงเกิดความร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาบุญญาบารมีแห่งนาค ตอนนี้นะครับ ชนกันตอนนี้นะครับ ของธัญญา1 3นะครับ เด่น1นะครับ มหาบุญบารมีจงเกิด ขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้โชคดีเด้อครับเด้อมือนี้ร่วมครูบาอาจารย์นะครับเพื่อนให้โชคมาครับเชิญครับ มา
อันนี้ของลาย่า
5 7 9 มา เอาไป
บางขออนุญาตด้วยค่ะ โอ้ คือฝ่าวแถเนาะทางนี้ สิไปทายเอาเลขน้ำเพิ่นก็ได้
สาธุ อะไรเนี่ย
แคปหน้าจอกันนะ ของลาล่า5 5790นี่ก็ธัญญาแคปหน้าจอกันไปนะ